ปิดท้ายกันที่นปช.จังหวัดอุดรธานีและศรีสะเกษนะครับที่เดินทางให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปปฏิบัติภารกิจควบคุมฝูงชนในกรุงเทพมหานครและยืนเคียงข้างประชาชนด้วยความอดทนอดกลั้นครับ นางรัตนาวรรณสุขศาลาประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.อุดรธานีนำกลุ่มประชาชนผู้รักประชาธิปไตยสวมเสื้อยืดที่พิมพ์ข้อความว่าเรารักตำรวจเดินไปตามถนนอุดรดุษฎีไปยังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่กรุงเทพมหานครด้วยความอดทนอดกลั้นแม้จะถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต พร้อมมอบดอกไม้ให้แก่พลตำรวจตรีสุรพลพินิจชอบรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจตรีบุญลือกอบางยางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีและเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแสดงถึงความห่วงใยและหวังให้บ้านเมืองเกิดความสงบโดยเร็ว พลตำรวจตรีสุรพลกล่าวว่ารู้สึกดีใจครับที่ประชาชนในพื้นที่เข้าใจการทำงานของตำรวจโดยยืนยันว่าจะทำงานรักษาความสงบเรียบร้อยตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป ขณะที่จังหวัดศรีสะเกษนายนิติกรธรรมพรประธานนปช.อำเภอภูสิงห์ได้นำกลุ่มมวลชนนะครับเดินทางไปมอบช่อดอกไม้และเงินจำนวนหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่กรุงเทพมหานครเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยแก่ประชาชน ทางนี้พันตำรวจเอกสุภชัยศักรินพานิชกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนตั้งแถวรับมอบดอกไม้พร้อมยืนยันว่าจะนำเงินที่ได้ไปซื้อสิ่งอุปโภคบริโภคให้กับตำรวจควบคุมฝูงชน โดยยอมรับว่าการเดินทางมาของประชาชนถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดีพร้อมยืนยันว่าจะเคียงข้างประชาชนทุกสีเสื้อทุกกลุ่มที่เป็นประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ